สวัสดีครับ การบรรยายนี้เป็นการบรรยายเนื้อหาในวิชาระเบียบวิธีเชิงตัวเลขสำหรับวิศวกร โดยอาจารย์ทศพลเขตเจนการนะครับ ครั้งนี้จะเป็นการอธิบายการแก้สมการเชิงอนุพันธ์ด้วยวิธีของฮอยนะครับ วิธีนี้เนี่ยพื้นฐานมันก็มาจากวิธีออยเลอร์นั่นแหละครับเพียงแต่ว่าแทนที่เราจะใช้ slope ณจุดเก่าเนี่ยเป็นตัวที่เอาไปใช้ทำนาย y ใหม่นะครับ เราไม่ใช้ครับก็คือเราจะถือว่าจุด y ใหม่ที่เราทำนายได้จากวิธีออยเลอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าจุดใหม่ชั่วคราวหรือว่า predictor นะครับเราเราจะหา slope ที่จุดใหม่ชั่วคราวนี้ด้วย slope ที่ predictor ด้วยเนี่ยแล้วเอาไปเฉลี่ยกับ slope ณจุดเก่านะครับเพื่อให้เป็น slope ตัวใหม่นะครับเสร็จแล้วค่อยเอา slope ตัวใหม่ตัวนี้มาคำนวณหา y จุดใหม่ ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็น corrector ละนะครับ ฟังดูมันจะสับสนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดูอธิบายหลักการข้างล่างนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวลองดูในตัวอย่างนะครับ แล้วก็จะเห็นภาพนะครับสมมติเราเขียนความชันนะครับไอตัวที่เราเคยเขียนว่าเป็นตัวฟรีตัวนี้นะครับ เขียนแทนด้วยตัว y i นะครับ ก็คือเป็น slope ณจุดเก่าจุดตั้งต้นนะครับก็เขียนก็เป็นฟังก์ชันของ fxy ที่เรารู้อยู่แล้วนะครับ ในตอนที่เราคำนวณด้วยวิธีออยเลอร์เนี่ยก็คือ y ใหม่ของเราเนี่ยก็จะเกิดจาก y เก่านะครับ แล้วก็บวกกับความชันณจุด y ณจุด x เก่านะครับ แล้วก็คูณกับ step size นะครับ ถ้าเป็นออยเลอร์เนี่ยตรงนี้เราได้ y ใหม่มาละนะครับ แต่ว่าในวิธีของฮอยเนี่ยเราจะจะยังไม่ใช้ตัวนี้เป็น y ใหม่นะครับ เราจะเราจะดึงไว้ก่อนเราจะทดเลขไว้ก่อน ทดเลขตัวนี้ไว้เนี่ยโดยเรียกมันว่าเป็น predictor นะครับอันนี้ทดไว้นะครับ คราวนี้เราหาความชันหรือหา slope เนี่ยณจุด predictor ด้วยนะครับ ความชันณจุด predictor ก็คือเอาค่า xi บวกหนึ่งนะครับคือก้าวถัดไปเนี่ยกับตัว predictor เนี่ยไปใส่ในตัวสมการ dy by dx ครับที่เรารู้หน้าตาว่าฟังก์ชันหน้าตาเป็นไงครับ เราก็จะได้ slope ณจุด predictor นี่ออกมาตัวหนึ่งนะครับ ก็ให้เราเอาความชันณจุด predictor กับ slope ณจุดเก่าเนี่ยมาเฉลี่ยกันครับครับ เฉลี่ยกันให้มันกลายเป็นความชันเฉลี่ยของจุดเก่ากับจุดใหม่นะครับ แล้วค่อยเอา slope เฉลี่ยตรงเนี้ยไปใส่ในสมการที่ใช้ทำนาย y ใหม่นะครับ ก็กลับไปทำนาย y อีกทีหนึ่งนะครับ y ใหม่ใช่ไหมครับ เท่ากับ y ตั้งต้น หรือ y เก่าเนี่ยบวกกับ slope คูณกับความกว้างช่วง slope ตัวที่ว่านี่คือ slope เฉลี่ยที่เราเพิ่งดึงมาจากข้างบนเนี่ยครับ นะ เพราะฉะนั้น ก็แปลว่า แทนที่ เราจะก้าวไปด้วย slope ที่เป็น slope จากสมการที่เป็น slope ณจุดเก่าอย่างเดียวเนี่ยเราก้าวไปด้วย slope เฉลี่ยระหว่างจุดเก่ากับจุดใหม่ นะซึ่งหมายถึงจุดใหม่ชั่วคราวนะครับ เราก็เราก็จะเอา slope ที่ได้จากการเฉลี่ยระหว่างจุดเก่ากับจุดใหม่ชั่วคราวเนี่ยมาใช้ในการทำนายจุดใหม่จริงๆที่เราเรียกว่าเป็น corrector นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ เรื่องของเรื่องก็คือว่าที่จริงแล้วเนี่ย ตรงนี้มันเป็นการทำการทำนาย predictor เนี่ยแค่ครั้งเดียวนะครับแต่จริงเรามีสิทธิ์ทำนายได้ว่า ไอการที่เราใช้ predictor เนี่ยที่ก้าวไป ด้วย slope เฉลี่ยหนึ่งครั้งเนี่ยมันพอหรือยัง นะครับ ถ้ายังไม่พอเนี่ย เราสามารถ ก้าวใหม่ก็ได้คือเราขยับเอา corrector ที่เราได้มาเนี่ย ไปเป็น predictor ใหม่แล้วก็ หาค่า corrector ใหม่ออกมาอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ดูว่า ตัว y ใหม่ที่เราขยับไปเนี่ย มันพอหรือยังนะครับมันมันใกล้พอหรือยังมันถูกต้องพอหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่พอเราก็สามารถถอย corrector ตัวนี้กลับไปเป็น predictor ใหม่ แล้วก็ทำนายค่าตัว corrector ใหม่ออกมาได้อีก นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่เราทำแบบนี้เราสามารถแทรก iteration เนี่ยเข้าไประหว่าง การปรับปรุงค่า predictor corrector เนี่ยได้ด้วยนะครับ เราสามารถตั้งคล้ายๆกับว่าเป็น tolerance ก็ได้นะครับว่า ถ้าเกิด predictor กับ corrector ของเราเนี่ย ต่างกันไม่เกินเท่านี้ เราก็สามารถ ใช้ตัว corrector เนี่ย ไปทำนายจุดต่อไปได้เลยนะครับ แต่ถ้า เราเช็คแล้ว predictor กับ corrector เนี่ย มัน ยังห่างกันเกินกว่า ช่วงที่เรายอมรับได้ ก็แปลว่าเราต้องถอย corrector ตัวนี้กลับไปเป็น predictor นะครับแล้วก็ทำนาย corrector ตัวใหม่ออกมาวนอยู่อย่างเงี้ยจนกว่า predictor กับ corrector มันจะห่างกันน้อยกว่า tolerance นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็ใช้วิธีกำหนดรอบไปเลยครับว่าเราจะขยับถอย corrector กลับไปเป็น predictor เนี่ย สักกี่ครั้ง นะ ถึงจะพอใจนะครับ งั้นถ้าเราทำครั้งเดียวอย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวตัวอย่างที่จะทำให้ดูเนี่ยมันจะเป็นการสร้าง correct predictor กับ corrector เนี่ยเป็นรอบเดียว นะครับ วิธีนี้จะถูกต้องกว่าวิธี Euler นะครับวิธีนี้ถูกต้องถึง โอ เอช กำลังสองหรือว่า polynomial อันดับที่สอง นะ หมายความว่าถ้าตัว ฟังก์ชันเชิงอนุพันธ์ของเราเนี่ย มันอยู่ในรูปของ polynomial ที่สองลงมาเนี่ย ใช้วิธีฮอยในการทำนายค่า y ณจุด x ต่างๆเนี่ย เราจะได้ค่าที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมครับเพียงแต่ว่า เเราจะต้องแลกกับการที่เราต้องคำนวณมากขึ้น หนึ่งเท่านะเพราะว่า เวลาเราคำนวณ y ใหม่ออกมาเนี่ยเรายังไม่เอาไปใช้เลยเราทดมันเป็น predictor ก่อน แล้วค่อยเอา predictor ตัวนี้ไปทำนายตัว corrector ต่อ มันก็เหมือนคำนวณสองครั้งในขั้นตอน ในในการเก้าหนึ่งเก้านะครับก็คำนวณสองครั้ง มันก็เลยใช้ การคำนวณเนี่ยมากกว่าออยเลอร์เนี่ยหนึ่งเท่านะครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างถัดไปนะครับในวิดีโอถัดไปนะครับจะได้เห็นภาพวิธีนี้เนี่ยได้ชัดเจนขึ้นนะครับ